สวัสดีนะครับ วันนี้มาพบกับวิชาวิทยาการคำนวณกันนะครับ ในเรื่องของการเขียนโปรแกรมการจัดลำดับนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ หนึ่ง เขียนโปรแกรมอย่างง่ายโดยใช้บล็อกคำสั่ง สอง ตรวจหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมได้ เว็บไซต์ที่เราใช้ในการเรียนการสอนนะครับ เป็นสื่อการเรียนรู้จากเว็บไซต์ code dot org นะครับ เวลาเข้าใช้งาน เราเป็นนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับ ให้สังเกตตรงด้านบนนะครับ จะมีคำว่าคอร์สสองอยู่นะครับ สำหรับนักเรียนที่ทำใบงานในครั้งที่แล้วนะครับ มีเพียงหนึ่งข้อนะครับสำหรับใบงานที่สองนะครับ ในเรื่องของการเขียนโปรแกรมศิลปินนะครับ โจทย์นะครับ ให้นักเรียนเขียนคำสั่งเพื่อวาดภาพสี่เหลี่ยมตามทิศทางของลูกศร ลูกศรหนึ่งอันมีความยาวเท่ากับหนึ่งร้อยพิกเซลนะครับ โดยใช้บล็อกคำสั่งที่กำหนดให้ จากภาพนะครับจะมีกรอบสีเหลืองก็คือโจทย์นะครับ โจทย์จะมีลูกศรสี่อันนะครับ หนึ่งอันมีความยาวหนึ่งร้อยพิกเซล บล็อกคำสั่งที่กำหนดให้นะครับ มีสามคำสั่งก็คือไปข้างหน้าหันซ้ายหันขวานะครับ มีหน่วยเป็นพิกเซล เวลาหันเนี่ยหน่วยจะเป็นองศานะครับ สุดท้ายในกรอบสีแดงนะครับ จะเป็นคำตอบมีคำสั่งเริ่มต้นมาให้นะครับ ขั้นแรกนะครับเรามาดูนะครับ การเคลื่อนที่ในคำสั่งที่หนึ่งนะครับคำสั่งแรกเนี่ยเราจะให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับหนึ่งร้อยพิกเซลนะครับ เราก็วาดบอกคำสั่งก่อนเลย ตามด้วยเติมข้อความนะครับ เติมคำสั่งเข้าไปไปข้างหน้า เท่ากับหนึ่งร้อยพิกเซลนะครับคำสั่งที่สองนะครับ เราต้องหมุนตัว เราก็นำบอกคำสั่งมาใส่นะครับ แล้วเขียนคำสั่งเข้าไป หันซ้ายนะครับ ตอนนี้ลูกศรอยู่ทางนี้ เราต้องหันซ้าย แล้วเราก็ใส่ไป เก้าสิบ องศานะครับคำสั่งต่อมานะครับ เราต้องให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ เราก็เหมือนเดิมวาดบอกคำสั่งนะครับ ใส่คำสั่งเข้าไปคำสั่งต่อมานะครับ เราต้องหมุนตัวก็คือหันซ้าย เก้าสิบ องศานะครับ ยังอยู่ที่จุดเดิมนะครับ ใช้ไปทั้งหมด สี่ คำสั่ง รวมกับคำสั่งที่โจทย์ให้มานะครับ เป็น ห้า คำสั่ง ตอนนี้เพิ่งจะเริ่มต้นสั่งให้ลูกศรเคลื่อนที่ได้เพียง สอง อันนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราต้องให้ลูกศรอันที่สามเคลื่อนที่ไปข้างหน้าใช่ไหมครับ เราก็ใส่ไปเลยครับ ไปข้างหน้า หนึ่งร้อย พิกเซล แล้วเราก็หมุนตัวหันซ้ายนะครับ หันซ้าย เก้าสิบ องศา สุดท้ายเราต้องสั่งให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าตามลูกศรสีแดงนะครับ อันสุดท้ายเราก็ไปข้างหน้า หนึ่งร้อย พิกเซลนะครับ สำหรับ กิจกรรมในครั้งนี้นะครับครูจะมีใบงานให้หนึ่งใบงานนะครับ เป็นใบงานที่สามนะครับ โจทย์หมวกสีแดงสูงหนึ่งร้อยพิกเซล อันนี้นะครับ หมวกสีแดง สูงหนึ่งร้อยพิกเซล ให้นักเรียนวาดหมวกสีดำที่สั้นกว่าเจ็ดสิบพิกเซล ให้เสร็จ อันนี้นะครับ หมวกสีดำ หมายเหตุนะครับ ความกว้างของหมวกแต่ละใบคือห้าสิบพิกเซลนะครับ ความกว้างของหมวกในส่วนตรงที่เป็นเส้นปะนี้นะครับ ด้านบน ด้านบนตรงนี้ กว้างห้าสิบพิกเซล วาดตามรอยเส้นปะ ตรงส่วนสีดำตรงนี้ไม่ต้องวาดนะครับ วาดเฉพาะตรงเส้นปะแบบนี้ คำสั่งที่ให้มานะครับ ก็จะมีคำสั่งไปข้างหน้า หันซ้าย หันขวานะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ในครั้งนี้นะครับ จะมีโจทย์ให้หนึ่งข้อนะครับ ใบงานที่สาม เพียงข้อเดียวสำหรับนักเรียนที่ทำลงในกระดาษหรือว่าในสมุดนะครับ ในกระดาษสามารถปริ้นได้นะครับ ในสมุดก็นักเรียนวาดภาพตามนี้ได้เลยนะครับ ต่อมาเดี๋ยวครูจะไป เฉลยสำหรับนักเรียนที่ทำกิจกรรมไว้ในเว็บไซต์ code dot org นะครับ ในการเข้าใช้งานเว็บไซต์ code dot org นะครับ เราก็สามารถใช้งานโปรแกรมที่ เข้าอินเทอร์เน็ตทั่วไปได้เลยนะครับ ในครั้งนี้ครูจะใช้ตัว Google Chrome นะครับ เราก็นำเมาส์มาไว้ตรงไอคอนนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้ามานะครับ ขั้นตอนต่อมาให้เราพิมพ์ชื่อเว็บไซต์ตรงที่อยู่ด้านบนนะครับ code dot org นะครับ code จุด org แบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ เลื่อน scroll down ลงมาจะเห็นรูปผึ้งแบบนี้นะครับ แล้วก็มีคำว่านักเรียน เราคลิกเข้ามาเลยนะครับ เลื่อน scroll down ลงมานะครับ มาที่คอร์สสองนะครับ เลื่อนมาอีกครั้งหนึ่ง ในครั้งที่แล้วนะครับ เราถึงบทเรียนที่ชื่อว่าศิลปินการจัดลำดับนะครับ บทเรียนที่สี่ ในกิจกรรมที่สองนะครับ อ่า ครั้งนี้ครูจะมาเฉลยให้นะครับ โจทย์บอกว่าบ้านหลังนี้มีผนังที่เสร็จไปแล้วนะครับ ผนังทุกด้านเนี่ยเสร็จหมดแล้ว เหลือเพียงตรงส่วนที่เป็นสีเทานะครับ ดูนะครับ ที่ต้องการความยาวเพียง ห้าสิบ พิกเซลนะครับ อ่า เรามาดูกันนะครับ ขั้นแรกเลย ตอนนี้ศิลปินเนี่ย หันหน้า มาทางด้านนี้นะครับ เราต้องหมุนตัวก่อนนะครับ นักเรียนต้องสั่งหมุนตัว เราต้องเลือกว่าหันขวาหรือหันซ้ายนะครับ ตอนนี้ครูเลือก หันซ้าย เก้าสิบ องศานะครับ ต่อมาพอหมุนตัวเสร็จแล้วเราสั่งไปข้างหน้า อย่าลืมเปลี่ยนตัวเลขตรงนี้นะครับ จาก หนึ่งร้อย เป็น ห้าสิบ นะครับ แล้วกดปุ่มเริ่มครับ อ่าอันนี้ก็คือเฉลยสำหรับนักเรียนที่ทำงานในโปรแกรมเว็บไซต์ code dot org นะครับ เราก็กดปุ่มไปต่อนะครับ ในครั้งนี้นะครับ โจทย์จะเหมือนกับนักเรียนที่ทำในกระดาษนะครับ ก็คือจะมีหมวกมาให้สองใบนะครับ ใบหนึ่งเป็นสีแดง ใบหนึ่งเป็นสีดำนะครับ แล้วก็จะมีเส้นสีเทาแบบนี้นะครับ ให้นักเรียนวาดตรงส่วนที่เป็นสีเทาแบบนี้นะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับ หมวกเนี่ยสีแดงเนี่ยมีความยาว หนึ่งร้อย พิกเซลนะครับ แล้วหมวกสีดำเนี่ยสั้นกว่าสีแดงเนี่ยเจ็ดสิบ พิกเซล เพราะฉะนั้นแล้วก็จะให้นักเรียนวาดภาพนี้นะครับ โดยความกว้างตรงส่วนนี้นะครับ ความกว้างของหมวกอยู่ที่ ห้าสิบ พิกเซลนะครับ งานในสัปดาห์นี้จะมีให้คนละหนึ่งงานนะครับสำหรับนักเรียนที่เลือกทำในเว็บไซต์ code dot org ก็คือทำในกิจกรรมที่ สาม ตัวนี้นะครับ ส่วนนักเรียนที่ทำในกระดาษครูได้แจ้งไว้แล้ว เดี๋ยวครูจะโพสต์ใบงานไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ในสัปดาห์นี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ